สบายดีทุกคนเอฟซีมือนี้ตอนเซาเนาะนะที่เคสิพาพมาเบิง่งการก้าเกี่ยมของวิซากีฬาอันนี้คือดินดินจี้นะดินจี้ดินจีที่ระดมทุนฮอนจากพ่อเมย์ปัสชนเนาะระดมทื่นฮอนจากพ่อเมย์ปัสชนก็คือพ่อเม่์นักเรียนเนาะ มาครั้งนี้อีกกล่องนึงเนาะกล่องหนึ่ง,ง,งแล้วก็มีทั้งดินบล็อกมีดินบล็อกเนาะอันนี้อุปกรณ์เครื่องมือที่จะระดมจากพ่อแม่นางเฮียนมาก่อาบนออกกําลังกายก็คืออาสีประกอบเข้าอยู่ในวิสากฬาเนาะคือล้องตัวเค่นคุดไปนี้เสียมากตัวนี้เพราะว่าเพื่อนเอินว่า เป็นบ่อนกระโດดไก่หรือแล่າວาวเนาะและเต้นยาวเนาะเต้นยาวเนาะหรือว่าบ่ນนกระโดดไก่เนาะบນอนกระโดออะโดไกด่แล้วกີสີมีขี้ทรายเนาะมีดินทรายนี้อันนี้เป็นดินทน,นี้ม,มาน,นําเสให้ FC ได้เบິ่งนํากันว่าโຮงเรียนตນบบ่อนลิ่นกนี้เพิในการ เต้นไก่หรือว่ากระโดดไก่เนาะกำ,ำ,ำลังกำลังกำลังกะ้าเกียมแล้วกัย่างระดมทื่นฮอนจากพ่อแม่ผู้ปกครองเพื่ออุปถัมคำสูเนาะอุปถัมคำสูช่วยกันเนาะช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเนาะจะเอามองนี้จะเอาจะเอาตัวนี้เนาะจะเอาล็อกตัวนี้เลยอันนี้แม่นผ้าก,กันคุดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอิชมะโกตัตวนี้เพื่อนว่าว่าอยู่ในวิสากีฬาเนาะประกอบเขาอยู่ในวิสากีฬาเนตการเต้นไก่หรือว่ากระโดดไก่ กระโดดไก่ว่าทซันเนาะก็สิมีประมาณนี้เนาะก็มีดินบล็อกแล้วก็ดินจีเนาะแล้วก็สิมีซีเมนเนาะซีเมนก็คือปูนเนาะปูนอาจจะพ่อหรือว่าเหลือแล้วซํานีนน้เนาะแล้วก็มีดินทรายมีกองขี้ทรายก้าเกียมเข้าอยู่ในวิทยางานของกีฬาหรือวิชากีฬาเนาะ,นะมากาลังก้าเกียมกําลังก้าเกียม หวังว่าอาทิตย์หน้าเพื่อนสิได้ลงมือเนาะวังว่าอาทิตย์หน้าเพื่อนสิได้ลงมือเฮ็ดอ่าบอลเต้นไก่หรือว่ากระโดดไก่เกี่ยวกับรรยยวิชากีฬาฝึกให้นังเรียนอ่าหูจักกันเต้นการโดดเนาะหูจักการออกกําลังกายฮูจักเฮ็ดให้เขามีสุขภาพเข้มแข็งเฮ็ดให้เขามีสุขภาพแข็งแรงเนาะได้ว่า เฮ็ดให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นเฮ็ดให้สมองปอดโปง่งนะการเฮียนกับซีไดดีเนาะหรือว่าให้คามจำในการเฮียนหนังสือดีขึ้นเนาะถ้าฮาบ่อกกกำลังกายถ้าฮาบบได้มีวิชาพาระหรือว่าวิชากีฬานี้แน่นอนนังเฮียนจะบ่ดปวดโป่งในสมองในการเฮียนเป็นคนที่ขี้ค้านเป็นคนที่อิดเมื่อยง่ายเนาะเป็นคนที่ขี้เบะขี้ค้าน่าซันเนาะ อันนี้แม่นต้องให้มีเนาะให้ให้มีต้องให้มีนอกจากท่านก็นมีเดินบานเนาะอันนี้แม่นเดินบัสเนาะเดินบัสเนาะเดินบสัสตัวนี้เนาะเดินบัสของโฮงเฮียนตัวนี้อาจจะเป็นห่วงของรีดบัสบอลวอสเกตบอลเนาะตัวนี้เนาะ,ะนตัวนี้ เข้ามาแล้วโซอก็ไลวก็แซ์ก็ติดตามให้น้อยที่เคเนี่นด้อตอนนี้นังเฮงกำลังสีหัดกาย